สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับฮิม QuickServe สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จัก NAS Storage นะครับจากทาง QNAP ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับใช้ ซี พี ยู ตัวใหม่ด้วยจากจีนนะครับรองรับนะครับการใส่ดิสที่เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ พี ซี ไอ อี เนี่ยสองใบนะครับแล้วก็ยังรองรับนะครับการอัปเกรดการ์ดนะครับที่เป็น พี ซี ไอ Express แบบ Gen สาม อีก สอง การ์ดด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูสเปคโดยละเอียดกันนะครับ ผมอยากเริ่มที่ตัว ซี พี ยู ก่อนละกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์นะครับที่ต้องบอกว่าใช้ ซี พี ยู จากจีนนะครับ ผมออกเสียงไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ มันสะกดนะครับ แซด เอช เอ โอ นะครับ เอ็กซ์ ไอ เอ็น นะครับ เดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนๆฟังดูนะครับว่าเขาออกเสียงยังไง อันนี้ Google นะครับ
Zhaoxin.
อ่า อันนี้อ่านว่าเช่าซีนนะครับ ภาษาจีน ลองฟังภาษาไทยกันบ้างครับ
เจ้าซิน
เจ้าซินนะครับ โอเค อันนี้ลูกค้าไปเลือกเลยนะครับ ว่าอยากเรียก ซี พี ยู ตัวนี้ยังไงนะครับ ผมขอเรียกแนวภาษาไทยแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าซินนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น เอ็กซ์ แปดหก นะครับ Architecture นะครับ หมายถึงว่านะครับจะใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับของ ซี พี ยู เนี่ยในลักษณะเดียวกับตัว Intel นะครับหรือว่า เอ เอ็ม ดี นะครับที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็จะรองรับนะครับพวกแอปพลิเคชันหรือว่านะครับตัวระบบที่เป็น Virtualize นะครับถ้าใครจะเอาไปทำนะครับเป็น Virtualize นะครับจำลองเป็นเครื่อง Windows ขึ้นมานะครับหรือว่าอยากลง Linux เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ซี พี ยู ตัวเนี้ย confirm ว่าทำได้นะครับอันนี้คือข้อดีของเขา ตัวเนี้ยนะครับเป็น ซี พี ยู แบบแปด core นะครับความถี่สัญญาณนาฬิกาเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับตัวรุ่น นะครับตัวนี้เองเนี่ยนะฮะถ้าสังเกตว่าเขาลงท้ายด้วย แปด จี นะครับหมายถึงว่าในตัวเครื่องเขานะครับจะมี Memory มาให้เนี่ยนะครับหนึ่งแถวที่แปด กิกนะครับแต่ว่าถ้าเราดูตามสเปค ตัวนี้นะครับรองรับ Memory สูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะฮะโดยที่มีมาให้ สอง สล็อตนะครับหมายถึงว่าถ้าเราต้องการอัปเกรดนะครับหลายๆท่านเอาไปทำ Virtualize นะครับอยากสร้าง วี เอ็ม ขึ้นมาเยอะๆนะฮะก็แนะนำนะครับให้ใช้ Memory นะครับที่เป็นแบบโน้ตบุ๊กนะครับเป็น SODIMM นะครับขนาดความจุ สามสิบสอง กิกนะครับใส่ได้ สอง แถวนั้นเขา maximum ที่ หกสิบสี่ กิกนะครับถือว่าเหลือเฟือนะนะครับสำหรับ NAS ไซส์ประมาณนี้นะครับนอกเหนือจากที่เราเอาไว้จัดเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถที่จะรันแอปพลิเคชันได้ด้วยในตัวนะครับเรามาดูในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการนะครับ TVS-675 ตัวนี้นะครับ Built-in นะครับตัว โอ เอส นะครับที่เป็น คิว ยู ที เอส Hero นะครับก่อนนี้เราเคยทำคลิปแล้วนะครับว่าตัว Hero เองเนี่ยนะครับมีไฟล์ System เป็นแบบไหนนะครับถ้าท่านไหนอยากไปดูข้อมูลก็ลองนะครับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะฮะอ่ะคราวนี้ผมอาจจะไม่พูดถึงละในส่วนของตัว โอ เอส นะครับแต่ว่านะฮะข้อดีของเขาคือเขา Build นะครับตัว โอ เอส มาอยู่บนนะครับ Flash Storage นะครับที่เป็นแบบ Dual ด้วยนะครับขนาดความจุอยู่ที่ห้ากิกนะครับหมายถึงว่าตัว โอ เอส เนี่ยนะครับตัว คิว ยู ที เอส Hero เนี่ยนะครับเขาใส่มานะครับใน Flash นะครับสองตัวเลย mirror กันนะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับเสียไประบบปฏิบัติการยังทำงานได้อยู่นะครับอันนี้เป็น Dual Boot Protection นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับแล้วก็ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมั่นใจได้ด้วยนะครับว่าโอกาสที่จะระบบระบบจะล่มนะครับหรือว่าเสียเนี่ยก็มีได้ค่อนข้างน้อยนะครับอย่างน้อยมันเสียไปตัวหนึ่งยังทำงานได้นะครับเราก็เคลมอุปกรณ์กันนะฮะอันนี้เป็นในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการนะครับเดี๋ยวเราขยับมาดูด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับมีไฟสถานะการทำงานนะครับสถานะของตัวพอร์ต แลน นะครับถ้าเราเสียบสาย แลน อยู่นะครับก็จะมีไฟกระพริบนะครับรวมไปถึงการอ่านเขียนของตัว ยู เอส บี เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราเสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะครับแล้วมีการอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยไฟสถานะตรงนี้นะครับก็จะโชว์ขึ้นมาขยับมาอีกด้านหนึ่งนะครับด้านขวาของตัวเครื่องมีโลโก้นะครับแล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ ที วี เอส หกเจ็ดห้า นะครับ ปุ่มเปิดปิด นะครับช่องด้านหน้านะฮะก็จะมีช่องที่เป็น ยู เอส บี นะครับ สามจุดสอง นะครับ Gen สอง พร้อมกับปุ่มนะครับที่เป็น Fast Copy นะครับคือเราสามารถที่จะต่อ ยู เอส บี external เข้าไปแล้วกดปุ่มเพื่อ copy ข้อมูลลงไปยังภายในของตัว storage ได้เลยนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับจริงๆพอร์ต ยู เอส บี มีด้านหลังอีกนะครับอันนี้มีเฉพาะด้านหน้าที่ให้มาหนึ่งพอร์ตนะครับ ตัวช่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับพร้อมที่ล็อก อ่าจริงๆในกล่องก็จะมีกุญแจมาให้ด้วยนะครับใส่ได้ทั้งหมดหกลูกนะครับรองรับดิสก์นะฮะที่เป็นทั้งแบบ solid state นะครับแล้วก็ในแบบที่เป็น SATA นะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ ท่านไหนนะครับที่ต้องการเน้นเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ดิสก์ที่เป็น solid state นะครับแต่ว่าท่านไหนเนี่ยจะไปเก็บไฟล์เยอะๆนะครับไปเก็บพวกกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ลองดูดิสก์ที่เป็นตระกูลพวก SATA ธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่าดิสก์ไทยนั้นเนี่ย แต่ละลูกเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับปัจจุบันเองเนี่ยลูกหนึ่งสิบหกกิกสิบแปดกิกเนี่ยอ่ะโทษทีครับสิบหกเทราไบต์อ่าหรือว่าสิบแปดเทราไบต์เนี่ยมีจำหน่ายแล้วนะครับก็ติดตั้งได้นะครับทั้งแบบดิสก์ที่เป็น สามจุดห้า นิ้วนะครับหรือว่า สองจุดห้า นิ้วนะครับภายในเนี่ยตัว โอ เอส เนี่ยเขาก็จะ built in ตัวซอฟต์แวร์ RAID มาให้เรียบร้อยเลย นะครับก็คือจะทำ RAID ศูนย์ หนึ่ง ห้า สิบทำได้เลยนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของตัว QNAP ก็คือว่า ดิสก์ที่เราติดตั้งไว้แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่ย้ายไปใส่บนบล็อก QNAP เครื่องอื่นได้ด้วยโดยที่ข้อมูลไม่สูญหาย สุดยอดครับ อ่ะทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะมีพัดลมระบายอากาศมาให้นะครับขนาดใหญ่เลยสามตัว นะครับมี power supply นะครับขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับอันนี้เป็น single power supply นะครับไม่ใช่ redundant นะครับ สล็อตตรงนี้นะครับจะเป็น พี ซี ไอ Express ที่เป็น Gen สาม นะครับ interface เป็นแบบ เอ็กซ์ สี่ นะฮะให้มาสองสล็อตตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการ์ด Wi-Fi นะครับการ์ด adapter network ก็ได้นะครับ จะเป็นการ์ด สิบ gig ที่เป็น Base T ธรรมดา หรือว่าจะเป็นพวก เอส ซี พี Plus ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างลงมานะฮะ ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะเขา built in ตัว graphic card มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้รองรับนะครับความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ ที่ความถี่ หกสิบ เฮิรตซ์ ก็พูดง่ายๆว่าเราสามารถทำเป็น Media Box ได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ต่อขึ้นจอ หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้ว ดูหนังได้เลยนะครับ ขยับมาด้านล่างนะฮะ ก็จะเจอกับตัว ยู เอส บี port นะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ สังเกตว่าจะเหมือนกับด้านหน้า ก็คือเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง แล้วก็จะมีอีก สอง พอร์ตนะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น Gen หนึ่ง นะฮะ ก็จะให้มา สอง พอร์ตด้วยขยับมาเลยนะฮะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นตัว Network Interface นะครับ ที่เป็นพอร์ต LAN นั่นเองนะครับ หัว เจ สี่สิบห้า ธรรมดา ตัวนี้นะครับเป็น Multi Gig นะครับ support ความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะ แต่ว่าท่านใดที่มีสวิตช์เป็น หนึ่ง กิกก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เสียบ หนึ่ง กิกเขาก็วิ่ง หนึ่ง กิกนะครับ เสียบ สองจุดห้า กิกเขาก็วิ่ง สองจุดห้า กิกนะครับ ขึ้นอยู่กับตัว connector แล้วก็ตัวสวิตช์ปลายทางที่มารองรับด้วย ครับ โอเคนะครับ ก็พอต่างๆที่มีให้ใช้งาน อ่ะตกอีกอันนึงอ่าตัวนี้ตัว Kensington Lock นะครับ เผื่อว่าเราไปวางไว้ในที่สาธารณะนะครับ หรือว่าบนโต๊ะทำงานเราไม่อยากให้มีใครมาเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ตัว Kensington Lock เนี่ยนะครับผูกติดกับโต๊ะขาโต๊ะนะครับ หรืออุปกรณ์ยึดเหนี่ยว ต่างๆได้ สำหรับเจ้า QNAP ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ คือ ซี พี ยู ที่เป็นตระกูล เอ็กซ์ แปดสิบหก จากจีนนะครับ ซี พี ยู ที่ชื่อว่าเจ้าซินนะครับ ตัวนี้ Integrate นะครับกราฟิกการ์ดมาให้นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เจ้าซินเนี่ยนะครับ เป็นการร่วมมือนะครับสำหรับบริษัทที่เป็นไมโครคอนดักเตอร์นะครับ ร่วมมือกับรัฐบาลจีน นะครับเขาเรียกว่ารัฐบาลนคร เซี่ยงไฮ้พัฒนานะครับ ร่วมกับบริษัทเอกชนก็คือ เวียเทคโนโลยีนะครับ ผมว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์เนี่ยสักสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องรู้จักบริษัทเวียแน่นอนเนี่ยผมเองรู้จักดีเลย เมื่อก่อนผมประกอบคอมนะครับ ชิปเซตที่อยู่บนเมนบอร์ดหลายตัวเนี่ยจะถูกผลิตมาจากเวียนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ เจ้าเส้นตัวเนี้ยนะครับเป็นความร่วมมือนะครับของรัฐบาลแล้วก็บริษัทเวียเทคโนโลยีนะครับ ซึ่ง ซี พี ยู ของเขาเองเนี่ยนะครับไม่ได้มีใช้ใน QNAP อย่างเดียวนะนะครับโน้ตบุ๊กหลาย ๆ ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น ASUS นะครับ เอช พี นะครับหรือว่าแบรนด์จีนแบรนด์ไต้หวันทั่ว ๆ ไปเนี่ยหลายรุ่นเลยนะครับที่มีการหยิบ ซี พี ยู ค่ายเนี่ยไปใช้งานแล้วนะครับงั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านมั่นใจนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของเขานะฮะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พูดไปข้างต้นเราต้องไม่ลืมก็คือเรื่องของการอัปเกรดนะครับดิสที่เป็น เอ็ม ดอท ทู สอง ตัวนะครับแล้วก็ตัวสล็อตเองที่ใส่ พี ซี ไอ Express ที่เป็น Gen สามอีกสองสล็อตนะครับอันนี้คือไฮไลท์ของตัวนี้ก็เลยนะครับโอเคนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับน่าจะครบถ้วนผมคิดว่าตัวนี้นะครับไปตอบโจทย์การทำงานนะครับในระดับของออฟฟิศนะครับขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะทำ Virtualize นะครับเราสามารถที่จะลง Windows นะครับ Linux นะครับบนบล็อกเนี้ยบล็อกเดียวนะครับไม่ใช่แค่เก็บไฟล์นะครับยังสามารถรันแอปพลิเคชันได้ด้วย ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับโอเคนะครับวันนี้ครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในการรีวิวผลิตภัณฑ์ในลำดับถัดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ